เป็นน้องเขาครับ
แล้วคนทำจริงๆนี่คือใครอะ
เป็นเด็กครับ
ระวังเนอะก้าวระวังเนอะ
แล้วเด็กคนนี้เราเรารู้จักไหม
สเต็ปนี้สเต็ป
รู้รู้จักอยู่ครับ แล้วเราได้พูดคุยกับเขาไหมฮะ
ไม่ได้พูด เป็นเป็นพวกสมาชิกในกลุ่มเราเหรอหรือว่าไง
คนละก๊กครับ
เอางั้นเป็นก๊กไหนอะ
โก๊กเลยพี่ไปเลย
แก๊งอะไรอ่ะ เราไม่เคยทำเลย
เรามีแก๊งไหม
จริงๆผมไม่มีแก๊งครับ
อ่าฮะแล้วมันแล้วมันลักษณะยังไงเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มีชื่อกลุ่มไหม ไม่แน่ใจ
แล้ววันนั้นวันเกิดเหตุนี่น้องอยู่ไหน
วันเกิดเหตุผมอยู่อีกที่หนึ่งครับ
ไม่ได้ไปกับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนลงมือทำเนาะ
ครับผม
อ่าฮะ แล้วคนที่ลงมือทำนี่คือใครเรารู้ไหม
รู้จักวง
เรารู้ครับ ไม่ได้ลงมือเลยครับ ไม่ถามแค่คนละกลุ่มกันเหรอครับ
ครับ
ในลำพูนมันมีหลายกลุ่มนะครับ
มีหลายกลุ่มครับ
สักกี่กลุ่ม
ของน้อง
จริงครับ
เรื่องน้องทำงานอะไรน้อง
ระวังเก้าอี้ระวังครับผม
เปิดบอลออนไลน์หรือเปล่าวะ
โอ้โหเกินไป
สมาชิกในกลุ่มพวกเรานี้ประมาณกี่คนฮะเลเคนนะ
โอ้มือถือนี่คือก่อเหตุมา
นะครับผู้กระทำผิด นะครับในแก๊งซีซ่าหรือแก๊งเฮอริเคนมาดำเนิน ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเกือบหมดทั้งแก๊งคือแก๊งเฮอริเคน นะครับก็คงจะมีการออกตระเวน เป็นเด็กที่ รวมกลุ่มกันออกตระเวนในช่วงกลางคืน นะครับในลักษณะของการกระทำผิดก็ส่วนใหญ่จะเป็น แก๊งซิ่ง นะครับเมื่อรวมคนเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ฮึกเหิม นะครับจากนั้นมีการประทุษร้ายต่อทรัพย์ นะครับหรือทำร้ายร่างกายพี่น้องประชาชนที่ อยู่ในบริเวณเส้นทางนั้นนะครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นครับ ก็ในช่วงตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับแก๊งเฮอริเคนเนี่ยเริ่มรวมตัวกันนะครับแล้วก็มีจำนวนสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับซึ่งในขณะนี้เราได้ทำการจับกุมตัวมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด คน นะครับเป็นเด็กและเยาวชนส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นและผู้ใหญ่ส่วนหนึ่ง ในกรณีที่เป็นเด็กและเยาวชนในส่วนนี้นะครับ ถ้าผู้ปกครอง ปล่อยปละละเลย นะครับหรือมีส่วนยุยงส่งเสริม นะครับ ให้เด็ก กระทำผิดหรือ มีความเสี่ยง ต่อการกระทำผิดกฎหมาย ในส่วนนั้นนะครับผู้ปกครอง อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในกรณีที่ผู้ปกครองบางท่านนะครับได้นำบุตรหลานของท่านมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้ทางท่านตำรวจก็ขอขอบคุณนะครับ
ของตำรวจนะครับเราตั้งแต่ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการให้ทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาให้ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในเบื้องต้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับเราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหามาสองคนนะครับจากนั้นเนี่ยเราได้นำมาซักถามสอบสวนขยายผล รวมทั้งส่งเจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนลงพื้นที่นะครับหาข้อมูล จนกระทั่งเราสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาที่เป็นหัวหน้าแก๊งก็คือนายซีซ่าได้นะครับ ต่อมาเมื่อวานนะครับเราได้ทำหมายนำหมายค้นนะครับเข้าไปทำการตรวจค้นบ้านของ ผู้ต้องหาเพื่อจับกุมตามหมายจับแล้วก็ค้นหา ของกลางเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เจอนะครับโทรศัพท์นะครับเครื่องนี้นะครับของของผู้เสียหายที่ถูกวิ่งราวไปนะครับที่บ้านของลูกน้องคนสนิทของนายซีซ่านะครับ หลังจากที่เรานำตัวมาซักถามนะครับผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ยอมเปิดเผยนะครับชื่อผู้ร่วมกระทำความผิดอีกหลายคน นะครับซึ่งต่อมาเรามีการซักถามนะครับไปถามสอบถามที่พ่อแม่พ่อแม่ก็สอบถามบุตรหลานของตัวเองเนี่ยนะครับใครก่อเหตุก็พามามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจอีก นะครับอีกเจ็ดรายรวมเมื่อวานเนี่ยนะครับเราจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดแปด แปดคนนะครับรวมของเดิมอีกสองคนก็รวมแล้ว ในแก๊งนี้ตอนนี้เราจับกุมไปแล้วทั้งหมดสิบคนนะครับเหลือผู้กระทำความผิดอีกประมาณ แปดถึงสิบคนนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้ชื่อส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราได้ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับเราจะดำเนินการทุกบททั้งหมดนะครับทุกคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับซึ่งตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับว่าเราต้องดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดและก็ห้ามไม่ให้ก่อเหตุซ้ำนะครับซึ่งก่อเหตุมาแล้วที่ถูกดำเนินคดีนะห้าครั้งนะครับห้าครั้งส่วนใหญ่ก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายและก็ลักทรัพย์นะครับ
คือ ท้องที่ลำพูนใช่ไหมครับ
ครับท้องที่ลำพูนครับ
อันนี้เข้าข่ายผู้มีอิทธิพลไหมครับ
ก็ไม่ไม่ถึงผู้มีอิทธิพลครับก็เพียงแต่ว่าเป็นหัวหน้าเด็กนะครับเป็นอายุมากกว่าเด็กคนอื่นๆนะครับแล้วก็ชักชวนเด็กเนี่ยมา ขี่รถเล่นนะครับแล้วพอรวมกลุ่มมากๆเข้าเนี่ยนะครับก็เกิดความคึกคะนองนะครับก็อาจจะก่อเหตุอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็เป็นความผิดเป็นเป็นกรรมกรรมไปนะครับ
เฉพาะที่สันป่าตองเนี่ยเขา ร่วมลงมือด้วยถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
เขาเขาทำหน้าที่อะไรหรือว่าเขา
คือเขามาเขาขี่รถมาส่วนใหญ่เขาจะไม่ลงมือเองเขาจะมีลูกน้องเป็นคนทำแต่เขาจะขี่รถควบคุมนะครับ
อ๋อเป็นคนควบคุม
เป็นลักษณะหัวหน้า
ครับ
แล้วสถานที่ที่เขาพบปะกันแต่ละครั้งเขาจะนัดหมายกันยังไงคะท่านเวลาจะออกก่อเหตุนะคะ
ก็ส่วนใหญ่มีโทรศัพท์มีกลุ่มมีไลน์นะครับแล้วก็มี เฟซบุ๊ก นะครับในการนัดกันนะครับก็บางทีก็นัดกันจากนั้นก็นัดกันต่อต่อไปนะครับก็เริ่มจากห้าคันเป็นสิบคันเป็นยี่สิบคันประมาณนี้ครับ
เห็นบอกว่า
หลักเลยนะครับก็ไม่ไม่ได้มีเหตุผลอื่นครับ
ทั้งหมดรวมๆแล้วแก๊งเขาได้มีสักสมาชิกสักกี่คนครับ
เราเคยสภ.สารภีเคยเคยปิดถนนจับได้ก็ประมาณสักเกือบเกือบประมาณสามสิบคันนะครับก็อยู่ประมาณนี้
เขามีการดื่มพวกเครื่องดื่มย้อมใจก่อนลงมือไหมครับ
คือดื่มเนี่ยก็คงจะมีการดื่มกันนะคงจะไม่ดื่มย้อมใจเพราะต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ครับผมยังยืนยันว่าการกระทำของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะทำไปด้วยความคึกคะนองนะครับแล้วก็เด็กบางส่วนเนี่ยทำไปโดยโดยรู้เท่าไม่ถึงการว่าการที่เขาไปตีคนอื่นแล้วหยิบเอาโทรศัพท์หยิบเอาทรัพย์สินเข้าไปเนี่ยโทษจะหนักรุนแรงถึงขนาดนี้นะครับก็ต้องฝากเตือนนะครับว่าการกระทำความผิดเนี่ยนะครับเราต้องดูเจตนาแล้วก็ดูการกระทำนะครับเมื่อทำไปผลของกฎหมายมันจะหนักนะครับก็ไม่สามารถจะมาอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการได้นะครับ
ใช่ไหมไม่ไม่ใช่หัวหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็อย่างไม้
เสื้อพวกนี้คือเสื้อที่เราดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอแล้วไปค้นเจอเขาก็ยืนยันว่าเขาใส่
ตรง ตรงนะฮะ
อย่างไม้
ว่าตัวสมาชิกที่ร่วมแก๊ง
ตัวสมาชิก
หลักฐานที่เราพบที่บ้านของซีซ่าที่เชื่อมโยงไปถึงว่ามัดตัวเขาได้เนี่ยมันมันเป็น